สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่นะคะ วันนี้นะคะเรามีโอกาสได้เข้าเมืองนะคะ เพื่อไปทำธุระนะคะ วันนี้เราก็มาถึงโรงเรียนลูกชายนะคะ โรงเรียนวังทองพิทยาคมนะคะ ก็มาเจอด่านค่ะเพื่อนๆข้างหน้านะคะ ไม่รู้ว่าตรวจอะไรบ้างนะคะเนี่ยน่าจะเป็น ตรวจใบขับขี่หรือเปล่าไม่ทราบนะคะ ซูมดูนะคะ ด่านอยู่ข้างหน้านะคะ น่าจะตรวจใบขับขี่นะคะเนี่ย แล้วก็ป้ายป้ายรถด้วยนะคะ รถก็เลยติดนะคะ นู่นนะคะ เรียกเข้าข้างทางเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
น่าจะตรวจใบขับขี่เนาะใบขับขี่ใช่ไหม
อืมแค่วงกลม
ป้ายวงกลมด้วยนะ
นี่ด้วย ขับรถต้องรัด
เข็มขัดด้วย เข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ
เข็มขัด
ก็ตรวจตรวจทุกอย่างเลยนะคะ
สองพันนั่นเนี่ย มารัดได้สองพันนะ
ถ้าไม่รัดเข็มขัดสองพัน
กฎหมายมาใหม่
ปรับสองพันกฎหมายใหม่ใช่ไหม
อืมมันเอาลงเพจเดี๋ยวกฎหมายใหม่
อ๋อ
น้ำลงเยอะเนาะ
นู่นนะคะ ท้องฟ้าสวยสวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆนู่นเห็นไหมคะ ท้องฟ้าสีขาวค่ะ เราซูมใกล้ๆนะคะ ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะเนี่ย ขนาดแดดออกนะคะ ก้อนเมฆสวยมากๆอะค่ะเพื่อนๆ วันหยุดนะคะ ก็ไปทำธุระค่ะ เข้าไปในตัวเมืองพิษณุโลกนะคะ อันนี้ก็ข้างทางค่ะ กล้องไม่นิ่ง <laughs> ดูก้อนเมฆค่ะ ก้อนเมฆนะคะ สวยมากๆนะคะ มาถึงอำเภอวังทองแล้วค่ะ ข้างทาง วันหยุดก็ได้ไปธุระบ้างพักผ่อนบ้างนะคะ สำหรับคนที่ทำงาน ประจำนะคะก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ ไม่นิ่งเลยนะคะกล้องไม่นิ่ง โอ้ก้อนเมฆตรงนี้ต่ำ ก้อนเมฆตรงนี้ต่ำแล้วก็ครึ้ม ครึ้มเลยครึ้มเลย จะรอดไหมนี่วันนี้ ฝนน่าจะตกนะคะเนี่ย ครึ้มๆนะคะขนาดแดดออกก้อนเมฆก็ยังดำนะคะ อันนี้เราก็มาถึงนะคะ อำเภอวังทองค่ะ รถติดอีกแล้ว เจอรถติดอีกแล้วนะคะ
ทำ
ติดไฟแดงค่ะ
ซุ้มสะพานลอยเสร็จแล้ว
อ๋อ อ๋อทำซุ้มสะพานลอยใหม่ ข้ามมาถนนใช่ไหม กันฝุ่นเนาะ เอาทางนี้ก็อำเภอนะคะนี่ อำเภอค่ะ หน้าอำเภอค่ะวันนี้วันเสาร์ก็คนก็ไม่มีนะคะนะ อำเภอไม่มีคนวันเสาร์ วันหยุดราชการนะคะ ก็จะมาเข้ามาโรงเรียน เข้ามาโรงเรียนมาเอาจักรยานใช่ไหม จักรยานฝากไว้ที่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนก็ทำใหม่ค่ะ โรงเรียนวังเอ่อโรงเรียนพินพลราชนะคะ
จอดแข้งแม่ง
โรงเรียนพินพลราช ก็แฟนก็เอาจักรยานมาฝากไว้ที่โรงเรียนนะคะ รับนักเรียนมาก็เอารถตู้มาจอดไว้ ในวัดนะคะแล้วก็เอาจักรยานมา ขับขี่นะคะ บริเวณแถวโรงเรียนนะคะ
เอาไว้ซื้อกับข้าว
ก็เลย เอาไว้ซื้อกับข้าว ก็ เมาจักรยานกลับบ้านค่ะ ก็บริเวณโรงเรียนนะคะเนี่ยโรงเรียนเขาก็ทำใหม่ค่ะ โรงเรียน พินพลราชเขาก็ทำใหม่นะคะ คนก็ทำอยู่ข้างบนนู่นนะคะ ปรับปรุงโรงเรียนใหม่ค่ะ ขับรถประจำค่ะ แฟนก็ขับรถประจำนะคะ รับส่งนักเรียนค่ะ รถรับส่งนักเรียนก็สองโรงเรียนนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียน พินโพราช แล้วก็โรงเรียนวังทองพิทยาคมสองโรงเรียนค่ะ เช้าขึ้นมาก็มาแต่เช้านะคะ มาส่งนักเรียนก็รอรับนักเรียนกลับเลยนะคะ กลับบ้านเลยค่ะ ไม่ได้ย้อนไปย้อนมา เพราะว่ามันเปลืองน้ำมันนะคะ ก็เลยเอาจักรยานมาฝากไว้ที่โรงเรียนค่ะ ก็วันนี้ก็เอากลับบ้านนะคะ เอากลับไปบ้านแล้วนะคะ
โรงเรียนจะปิดเทอมแล้ว
ค่ะโรงเรียนก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่เราก็จะเข้าไปในตัวเมืองพิษณุโลกนะคะ ก็ไปทำธุระนะคะ
ไม่ไปแจ้งความหรอ
อุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ อันก็ในในตัวเมืองค่ะ ในอำเภอนะคะ อำเภอ ที่ว่าการอำเภอวังทองค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ โดยไม่ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ